เหล่า hunter ต่างหวาดวิตกเมื่อได้ยินคำว่า Guild Knight แม้กระทั่งในโรงเหล้าที่มีเสียงเจี๊ยวจ้าวดังกันไปทั่ว หากมีคำว่า Guild Knight ดังขึ้นมาเสียงต่างๆก็ค่อยๆเงียบลงหลงเหลือไว้เพียงแค่ความหวาดระแวงของเหล่า hunter เพียงเท่านั้น อะไรกันคือสิ่งที่ทำให้เหล่า hunter ที่มากประสบการณ์ในการล่ากับ monster ขนาดยักษ์มากมายต้องเกิดความระแวง และ Guild Knight ที่ว่านั้นคือใคร Mohun Youknow มีคำตอบให้ครับ หากใครที่เล่นมอนฮันมาอย่างยาวนานหรือว่าแม้แต่กระทั่งคนที่เพิ่งจะเคยเล่นในภาคใหม่ๆอย่างเช่นภาค Rise เองเนี่ยก็ต้องสะดุดกับชุดชุดหนึ่งที่มีดีไซน์คล้ายกับพวกทหารเสือสมัยก่อนอะไรเทือกๆนี้กันใช่ไหมครับและชุดพวกนั้นเองเนี่ยแหละก็จะเป็นชุดที่ถูกเรียกว่า Guild Knight นั่นเองครับโดยชุดพวกนี้จะเป็นเครื่องแบบประจำตัวของเหล่า Guild Knight ในโลกของ Monster Hunter นั่นเอง เกริ่นมาซะยาวยืดเลยสวัสดีครับผมเรโบโตผมเป็นพิธีกรของรายการนี้คู่กับเจ้าคิกเกลียน
คิรินพี่
จากที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นแล้ว Mohun Youknow ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเหล่า Guild Knight นั่นเอง
พี่พี่ Guild Knight เนี่ยทำไมพวก hunter มันต้องกลัวด้วยอะพี่พี่บอกว่าพวก hunter เนี่ยพอได้ยินว่า Guild Knight ยังต้องหัวหดทั้งที่พวกมันเจอพวกผมเนี่ยต่างก็ทุบเอาทุบเอาไม่เกรงใจมังกรโบราณอย่างผมมั่งเลยอะพี่
เรื่องของ Guild Knight เนี่ยนะก็น่าสนใจมากถ้าอยากรู้ก็นั่งเฉยๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่ะจัดมาได้เลยพี่
ก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายกันก่อนเลยนะครับว่า Guild Knight นั้นเนี่ยถ้าในโลกของ Monster Hunter นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักล่าระดับพิเศษเลยทีเดียวซึ่งก็ได้รับการแต่งตั้งจากทางสมาคม Hunter และขึ้นตรงกับทางสมาคมนั่นเองนะครับโดยถ้ามองจากสายตาของคนภายนอกเนี่ยก็จะเห็นว่าพวกนี้นะครับผมเป็น hunter ที่มีฝีมือเหมือนกับ hunter ทั่วๆไปเลยแต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ Guild Knight นั้นเนี่ยเป็นนักล่าที่มากฝีมือนะฮะที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อการต่อสู้กับ hunter นั่นเองใช่ครับคุณฟังไม่ผิด Guild Knight เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อทำการสู้กับ hunter ครับโดยมีเสียงเล่าอ้างจาก hunter หลายๆคนว่าพวก Guild Knight นั้นเนี่ยจะเน้นล่า hunter มากกว่าล่า monster ซะอีกนะแต่งานของพวก Guild Knight นั้นเนี่ยกลับไม่เป็นที่แน่ชัดและหาหลักฐานไม่ได้จนกระทั่งเรื่องราวของพวกเขาได้กลายเป็นเหมือนตำนานเมืองของโลกมอนฮันนั่นเองครับ
พี่พี่แปลว่า Guild Knight เนี่ยมันก็เป็นพวกหัวแดงไล่จัดการผู้เล่นเลยเด็
โหนี่แกใช้ศัพท์เก่ามากเลยนะเนี่ยหัวแดงเนี่ยก็ถ้าจะเปรียบเปรยก็ประมาณนั้นแหละนะอารมณ์ก็ประมาณว่าพวกที่ชอบไป พี เค พี วี พี อะไรพวกนี้นะ
น่าสนใจมากเลยพี่เล่าต่อเลยเล่าต่อเลยผมอยากรู้
ถ้าแกไม่ขัดเนี่ยฉันก็เล่าต่อไปแล้วนะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเท้าความก่อนนะครับว่าในโลกของมอนฮันนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเหล่า hunter นั้นจะอยู่ภายใต้การควบคุมของทางสมาคมนะครับโดยที่ทางสมาคมนั้นเนี่ยก็จะทำการมอบหมายงานให้แก่เหล่า hunter ให้ทำการล่า monster ตามระดับขั้นของ hunter คนนั้นๆแต่โดยพื้นฐานแล้วนะครับภารกิจต่างๆที่ทางสมาคมได้ทำการมอบหมายให้นั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการล้างบาง monster แต่อย่างใดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการคุ้มครองหมู่บ้านเล็กๆที่มี monster ระดับอันตรายเข้ามาใกล้หรือถ้าว่ามีการขยายพันธุ์ของ monster มากเกินไปนะครับจนจำเป็นที่จะต้องทำการควบคุมจำนวนประชากรของ monster ชนิดนั้นๆและถึงแม้ว่าจะมีบางคำร้องที่แปลกๆอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นการขอให้จับ monster บางชนิดเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงดูเป็นของเล่นเป็นต้นนะครับหรือว่าเอามาประลองใน arena นั้นเนี่ยซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วไอ้คำขอพวกนี้ก็จะมาจากพวกชนชั้นสูงในโลกของมอนฮันนะครับซึ่งทางสมาคมเนี่ยก็จำใจที่จะต้องรับคำร้องมาแต่ว่าจะต้องทำการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนให้มากที่สุดนะครับว่าคำร้องนั้นๆเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรที่ตามมาทีหลังหรือไม่ ซึ่งถ้าหากว่าทางสมาคม hunter เห็นชอบตรงกันว่าคำร้องนั้นๆจะก่อให้เกิดผลลบตามมาก็จะทำการปัดตกคำร้องนั้นๆไปนะครับ
พี่พี่ผมจะฟังเรื่อง Guild Knight ไม่ได้ฟังเรื่องสมาคม hunter
เดี๋ยวสิเฮ้ยเรื่องราวมันต่อเนื่องกัน แน่นอนว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเมื่อมีอำนาจมากๆก็จะเกิดความต้องการที่มากขึ้นนะครับอยากได้อะไรที่จะต้องได้ไม่เว้นแม้กระทั่งคนในโลกของมอนฮันเช่นกันนะครับอย่างเช่นลูกสาวแสนรักของตัวเองเนี่ยต้องการราจังไปเลี้ยงนะครับแต่ทางสมาคม hunter ได้ทำการปัดตกคำร้องไปแล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ก็ลูกสาวเขาอยากได้นี่ก็ต้องได้แบบนี้เซ่ไอ้ขั้นจะไปกดดันทางสมาคม hunter เนี่ยก็ดันทำไม่ได้ซะอีกนะครับแน่นอนว่าการที่จะทำให้ความฝันของลูกสาวเป็นจริงเนี่ยก็ต้องว่าจ้าง hunter เป็นการส่วนตัวโดยที่ไม่ผ่านเรื่องกับทางสมาคมนั่นเองครับซึ่งก็อาจจะเสนอค่าตอบแทนพิเศษอะไรก็ว่ากันไป ซึ่ง hunter เหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วนะครับผมนอกจากว่าจะเห็นเป็นช่องทางในการทำเงินให้แก่ตัวเองแล้วจะรออยู่ใหญ่ก็ต้องรับไว้สิอุ้ยไอเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันก็แอบ dark กว่าที่คิดอีกนะ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีพวกลักลอบล่า monster ที่ไม่สนใจว่ามันจะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์หรือว่ามันเป็น monster ที่มีจำนวนเหลือน้อยมากนะครับพวกนี้เนี่ยจะรู้เพียงแค่ว่า monster ประเภทนี้เนี่ยมันทำเงินได้และมันทำเงินดีมีความต้องการมากในท้องตลาดนะครับจึงทำการออกล่าโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นโอ้สันดานมนุษย์นะครับ ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ส่งผลเสียตามมาอย่างมากมายนะครับเช่นระบบนิเวศเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป monster บางสายพันธุ์เนี่ยก็อาจจะสูญพันธุ์ได้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากมากในการป้องกันและในโลกของมอนฮันเนี่ยก็ไม่มีพวกกลุ่มกรีนพีซหรือว่าพีตานะครับแต่เอาจริงๆใน novel เนี่ยมันมีองค์กรที่คล้ายๆกับพวกกลุ่มพีตาอยู่นะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก่อนที่ hunter นอกรีตเหล่านั้นเนี่ยจะได้ทำการลงมือ hunter เหล่านั้นเนี่ยก็ดันกลับกลายหายสาบสูญไปซะก่อนนะครับโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า hunter เหล่านั้นเนี่ยหายตัวไปไหนนะครับจะโดน monster ขย้ำก็ไม่ใช่เพราะไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยเหมือนกับว่าพวกเขานั้นได้หายตัวไปเฉยๆทั้งอย่างนั้นแน่นอนว่าทั้งผมและคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ต่างก็ไม่รู้เช่นกันนะครับ
พี่พี่ผมรู้แล้วว่าใครไม่เอา
Guild Knight นั้นเป็นกลุ่มคนที่เชี่ยวชาญทางด้านการลอบสังหารและมีความชำนาญในการปะทะกับคนด้วยกันเป็นพิเศษนะครับถ้าหากว่าเราจะมองว่า hunter เก่งแล้วเนี่ยที่สามารถต่อสู้กับ monster ที่เป็นมังกรขนาดยักษ์ได้แต่นั่นก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งนะครับการที่จะเอาชนะมันเนี่ยย่อมไม่เกินระดับสติปัญญาของมนุษย์อยู่แล้วแต่ถ้าหากเรามองในมุมที่ว่าหากมีกลุ่มคนที่สามารถจัดการกับ hunter เหล่านั้นได้ล่ะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าพวกเขาจะเก่งขนาดไหนนะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่า Guild Knight นั้นเนี่ยชำนาญทางด้านการลอบสังหารซึ่งหลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีคนแย้งว่าถ้าชำนาญการลอบสังหารเนี่ยก็ไม่แปลกไม่ใช่เหรอที่จะทำการจัดการ hunter ได้อาจจะตอดเข้าไปตอนหลับหรือว่าตอนเผลอๆก็ได้ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยนี่แน่นอนว่า Guild Knight เองก็มักจะทำอย่างนั้นนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้มีความชำนาญในการต่อสู้เลยนะครับผม ว่ากันว่าเนี่ยพวกเขาสามารถรับมือแบบตัวต่อตัวกับราชองครักษ์ของอาณาจักรได้ด้วยตัวเองเลยนะซึ่งไอ้ราชองครักษ์ของอาณาจักรที่ว่าเนี่ยว่ากันว่าหนึ่งคนนะครับผมจะเทียบเท่ากับ hunter ได้ประมาณ สองถึงสาม คนเลยนะซึ่ง Guild Knight เนี่ยมีความเก่งกาจถึงขนาดนั้นเลยแหละ และถ้าหากเราไปดูคำอธิบายของอุปกรณ์เครื่องป้องกันของ Guild Knight นะครับก็จะมีคำอธิบายเอาไว้ดังนี้ว่าปืนที่เอวนั้นเนี่ยไม่ได้มีไว้ต่อสู้กับพวกเหล่ามังกรบิน ส่วนดาบยาวที่มีเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้กับมังกรบินเช่นกัน แต่จะขอแนะนำให้ใช้สำหรับวัตถุประสงค์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ซึ่งไอความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเนี่ยก็คาดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะครับ สำหรับสิ่งที่น้อยคนจะรู้หรือว่าไม่มีใครรู้เลยนั่นก็คือ Guild Knight บางคนนะครับผมในฉากหน้านั้นเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็น hunter หรือว่าเป็นพนักงานต้อนรับภายในบาร์นะครับซึ่งก็หมายความว่ารอบๆสถานที่ของสมาคม hunter นั้นไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยว่าพนักงานสาวเคาน์เตอร์หน้าตาจิ้มลิ้มหรือว่า hunter ที่เอาแต่นั่งกินนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่คนทั่วไปที่สามารถพบเจอได้ทุกที่ หรือว่าจริงๆแล้วเขาจะเป็น
ประธานปลอมตัวมา
เฮ้ยนี่แกยังอยู่อีกเหรอเนี่ย แต่ถึงแม้ว่าผู้คนมักจะทำการพูดแต่เรื่องราวของการลอบสังหารนะครับแต่เอาจริงๆแล้วหน้าที่หลักของ Guild Knight นั่นก็คือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ monster ที่ยังไม่ปรากฏชื่อและคอยสอดส่องจัดการเหล่า hunter ที่ทำการลักลอบล่าสัตว์ซึ่งภารกิจเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นความลับมากนักนะครับผมดังนั้นแล้วนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์พวกเขาก็อาจจะทำการแสดงตัวตนและทำการกำจัดพื้นที่และทำการจับกุมตัวผู้กระทำความผิดไปทำการสอบสวนนั่นเองครับ
นี่มันตำรวจนี่พี่ไอ้ผมก็นึกว่าจะเป็นประธานบริษัท
นอกจากนี้งานของเหล่า Guild Knight เนี่ยก็ยังมีประเภทจำพวกปกป้องคนสำคัญ หรือว่าเป็นตัวแทนเจรจาระหว่างหมู่บ้านหรือว่าเมืองต่างๆนะครับผมและยิ่งถ้าหาก hunter ที่กระทำความผิดเป็นคนของหมู่บ้านเมือง หรือสมาคม hunter ไหนๆก็ตามนะครับพวกเขาก็จะไปกดดันให้พื้นที่ที่ hunter ที่กระทำความผิดคนดังกล่าวรับผิดชอบอยู่เนี่ยให้ทำการจ่ายค่าชดเชยให้กับทางสมาคม และทำการลงโทษในลักษณะเดียวกันกับ hunter ทั่วๆไปอีกด้วยครับ ถึงแม้ว่า Guild Knight นั้นเนี่ยจะเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากทางสมาคม hunter นะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะเป็นได้นะครับโดย Guild Knight ที่ได้รับการแต่งตั้งนั้นจะมีอยู่เพียงแค่ สิบสอง คนเท่านั้น โดยการเข้ารับตำแหน่งที่ว่านี้จะมีอุปสรรคที่สูงเอามากๆเลยจำเป็นที่จะต้องมีความสามารถที่โดดเด่นพรสวรรค์รวมไปจนถึงโชคนะครับนอกจากนี้แล้วยังต้องมีความเป็นผู้นำอีกด้วยยังในกรณีฉุกเฉินที่จำเป็นเนี่ยก็จะต้องทำการเข้าควบคุมเหล่า hunter ให้ทำการปฏิบัติภารกิจอย่างในกรณีของครูดไอที่นำเหล่า hunter เข้าต่อสู้กับเชนเกาเรนในภาคนิยายเป็นต้นนั่นเองครับ และเนื่องจากการมีมาตรการในการคัดเลือกที่เข้มงวดเป็นอย่างมากนะครับผมดังนั้นแล้วจึงมีอยู่หลายครั้งที่จำนวนของ Guild Knight เนี่ยจะไม่ครบ สิบสอง คนนะครับและในปัจจุบันนี้ก็จะมี Guild Knight อยู่เพียงแค่ เก้า คนเท่านั้นนะครับผมโดยที่ทั้ง เก้า คนเนี่ยจะประจำอยู่ที่เมืองมินากันเด้นั่นเองครับผม
ถ้าใครอยากรู้ประวัติเมืองมิดากันเด้คลิปมอนฮันเวิลด์ตอนแรกมีอยู่ลองย้อนกลับไปดูกันได้
ดีมากช่วยกันทำมาหากิน Guild Knight นั้นนะครับผมไม่ได้มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าไอความสามารถที่โดดเด่นของพวกเขานั้นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมหากคนที่เล่นเกมมอนฮันอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า hunter ที่เราทำการเล่นนั้นเนี่ยเก่งมากเลยนะครับสามารถเอาชนะมังกรโบราณที่ไม่เคยมีใครเอาชนะมาก่อนได้และไอความเก่งนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ hunter ของเราไปเป็น Guild Knight ได้นะครับแต่ก็ไม่มีภาคไหนของซีรีส์เลยนะครับผมที่นำเอาตัว hunter ของผู้เล่นไปเป็น Guild Knight ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถพอที่จะอนุมานได้ว่าคุณสมบัติของนักล่าและนักรบเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยจึงไม่ได้มีเพียงแค่ทักษะการล่าที่โดดเด่นเพียงเท่านั้นแต่ต้องมีความเป็นเลิศโดยรวมในทุกๆด้านซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านทักษะการต่อสู้และการสื่อสารจะใบ้กินเหมือน hunter ในภาค World ก็ไม่ได้หรือว่าพูดมากไปเหมือน hunter ภาค Rise ก็ไม่ดีนะครับผม ส่วนภารกิจของ Guild Knight เนี่ยก็จะมีความเฉพาะเจาะจงสูงไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันในการปฏิบัติภารกิจ โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะต้องเจอกับอะไรในข้างหน้าบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพบเจอ monster ที่ยังไม่มีใครรู้จักหรือว่าระบบนิเวศ และทำการจับ monster ตัวนั้นๆ โดยที่ไม่ทำลายส่วนใดส่วนหนึ่งเลย หรือก่อความเสียหายให้แก่ monster นั้นๆนะครับผมแม้กระทั่งการสังหารคนอย่างไม่ลังเลเนี่ยก็จะต้องทำให้ได้นะครับผม ซึ่งกฎเหล็กของ Guild Knight นะครับผมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะมีกฎเหล็กเพียงแค่ข้อเดียวนั่นก็คือ Guild Knight เนี่ยจะต้องทำภารกิจให้ลุล่วงได้ภายในเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นการตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งของพวกเขาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว มีเรื่องตลกๆที่เกิดขึ้นในโลกของมอนฮันจริงๆด้วยนะครับผมนั่นก็คือมีการแบน ไอ ดี ของนักล่าที่มีการโกงในระหว่างการออนไลน์นะฮะซึ่งถ้าหากเป็นเกมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมองเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่สำหรับผู้เล่นมอนฮันแล้วเนี่ยผู้ที่โดนแบน ไอ ดี ไปก็เปรียบเสมือนการโดนจัดการโดยเหล่า Guild Knight นั่นเองนะครับโดยที่ผู้ถูกแบนเนี่ยก็คือเหล่าผู้ที่ขัดคำสั่งของทางสมาคม hunter นั่นเองนับว่าเป็นการเชื่อมโยงที่ลงตัวเอามากๆตาม lore ของเกมนี้เลยนะครับผม สำหรับชุดของ Guild Knight นั้นนะฮะก็จะเป็นชุดที่มีการวางจำหน่ายทั่วๆไปโดยที่จะเป็นชุดจำลองของ Guild Knight จริงๆซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอ้ชุดพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องแต่งกายอย่างเป็นทางการในงานพิธีต่างๆและก็ดูเหมือนว่าพวกเขานะครับผมจะทำการสวมชุดอื่นในการปฏิบัติภารกิจนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยก็จะมี Guild Knight บางคนที่สวมชุดเหล่านี้เป็นประจำเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของตัวเอง ซึ่งการที่ทางสมาคม hunter ยินยอมให้ได้มีการขายชุด Guild Knight จำลองตามร้านทั่วไปนั้นนะครับผมก็อาจจะเป็นการที่ทำให้เหล่า Guild Knight ไม่ตกเป็นเป้าสายตาหรือว่าโดดเด่นมากเกินไปเพราะใครๆก็สามารถหาซื้อมาใส่ได้อะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งก็เป็นผลดีต่อตัว Guild Knight ที่กำลังปฏิบัติภารกิจอีกด้วยหรือพูดง่ายๆก็คือไม่มีใครกลัวชุดเครื่องแบบของ Guild Knight นะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆนั่นก็คือตัวของ Guild Knight เองต่างหาก สำหรับใน Monster Hunter ภาค Double Cross นะครับก็จะมี เอ็น พี ซี ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบันวิจัยที่ใส่ชุด Guild Knight อยู่ด้วยนะครับแต่ทว่า เอ็น พี ซี คนดังกล่าวเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Hunter ของทางสถาบันนะครับผมเลยยังไม่ชัดเจนว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยจะเปรียบได้กับ Guild Knight หรือไม่นะคะซึ่งในเวอร์ชันนิยายก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโนนซึ่งเป็น hunter ของทางสถาบันนะครับผมอีกทั้งยังเป็น Guild Knight ฝึกหัดอีกด้วยซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็อาจจะถูกสร้างโดยการอ้างอิงจาก เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็เป็นไปได้ครับ อีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คืออาจารย์อุซุชิใน Monster Hunter Rise นั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำการระบุอะไรเอาไว้เลยแต่จากการที่เขาทำหน้าที่รับผิดชอบในการสื่อสารระหว่างหมู่บ้านกับทางสมาคม hunter นอกจากนี้เนี่ยยังเชี่ยวชาญการทำสงครามกับคนด้วยกันนะครับอีกทั้งยังมีการทำภารกิจลับและการรวบรวมข้อมูลและเป็น เอ็น พี ซี ตัวเดียวนะครับที่สามารถใช้ได้ทุกอาวุธซึ่งการใช้ได้ทุกอาวุธตาม setting แล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าเขามีฝีมือเหนือกว่า hunter ทั่วๆไปนั่นเองครับอีกทั้งชุดของเขาเนี่ยก็ยังเหมือนกับชุด Guild Knight ในบางส่วนอีกด้วยนะครับดังนั้นจึงมีการคาดการณ์ว่าอาจารย์อุซุชิเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งใน Guild Knight ด้วยนั่นเอง สำหรับในภาค Monster Hunter Portable Second จากคำบอกเล่าของชาวหมู่บ้านในหมู่บ้านป๊อกเก้นะครับผมก็จะมี hunter คนหนึ่งที่ถูกสงสัยว่าเป็นสมาชิกพิเศษของหน่วยพิเศษจากทางสมาคม ซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามขึ้นไปหาอูกัมลูปัสหรือว่าอูคันลอสนะครับแต่ทว่าเขากลับโดนหิมะถล่มโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่สามารถหาตัวเขาเจอได้อีกเลยนะครับซึ่งมันก็จะไปตรงกับคำอธิบายของ Guild Knight ที่ปรากฏอยู่ในนิยายนะฮะเลยอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้หน่วยพิเศษที่ว่านั้นเนี่ยอาจจะหมายถึง Guild Knight นั่นเองครับ สำหรับ Guild Knight ในเวอร์ชันนิยายนะฮะได้มีการปรากฏตัวแล้วถึงสามคนนะครับผมโดยคนแรกนั้นก็คือคุณเบกกี้ในภาคแรกสุดนะครับผมหรือเป็นภาคของจีกนั่นเองครูดไอในซีรีส์ที่สองนะครับผมหรือว่าเป็นภาคของคิโอและยังปรากฏตัวในภาคมังกะด้วยนะครับผมและคนที่สามก็คือนาเซลนั่นเองซึ่งก็ปรากฏตัวในซีรีส์ที่สามของเวอร์ชันนิยายนะครับโดยนิยายทั้งสามภาคนั้นเนี่ยจะมีฉบับแปลไทยด้วยนะแต่ว่าน่าจะหาซื้อได้ยากแล้วนั่นเองครับ โดยที่คุณเบกกี้นั้นนะครับผมจะทำงานเป็นพนักงานต้อนรับและเป็นสาวเสิร์ฟในบาร์ด้วยนะโดยเธอจะคอยจัดการกับลูกค้าที่ไม่อยากปฏิบัติภารกิจของทางสมาคมในฐานะของ Guild Knight นั่นเองครับส่วนนาเซลนั้นเนี่ยจะทำการรวบรวมข้อมูลและทำการปราบปรามเทพสีขาวที่ไม่มีใครรู้จักด้วยตัวเองนะครับ สำหรับคุดอายนะครับผมได้ทำการระบุตัว hunter ที่มีความสามารถเพียงพอที่จะเป็น Guild Knight นะครับโดยนอกเหนือจากความสามารถในการล่าซึ่งครูดอายเนี่ยจะเป็นคนที่ชักชวนนาเซลให้มาเป็น Guild Knight นั่นเองครับ และนอกจากนี้ทั้งนาเซลและครูดอายเนี่ยยังทำการฝึกฝนการล่าใน arena นะครับซึ่งโดยจะเป็นการล่าลีโอเรียหรือว่าราเทียนเนี่ยโดยที่ไม่ทำลายชิ้นส่วนใดๆเลยนะครับผม นอกจากนี้นะฮะยังมี hunter ที่กลายมาเป็น Guild Knight ได้โดยที่เป็นการขอร้องจากทางสมาคมโดยตรงโดยทำการมอบหมายภารกิจให้นะครับซึ่งก็ว่ากันว่าเป็นภารกิจที่โหดหินจนกระทั่ง hunter ทั่วไปเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับอย่างเช่นภารกิจในการล่าลีโอเรอาแบบจะเป็นโดยที่เพิ่มเงื่อนไขห้ามทำลายชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งรวมไปจนถึงตัดหางและทำการสร้างบาดแผลให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะและถ้าหากล้มเหลวในเงื่อนไขเพียงแค่ข้อเดียวเนี่ยก็จะถือว่าเป็นภารกิจที่ล้มเหลวในทันทีครับ ในเวอร์ชันนิยายนะฮะครูดอายได้ทำการทดสอบกับนาเซลในภารกิจดังกล่าวนะครับแต่มีการเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกนะฮะก็คือห้ามใช้ระเบิดและระเบิดแฟลชและก็นอกจากนี้นะฮะอนุญาตให้ใช้กับดักได้เพียงแค่เฉพาะตอนที่จะจับเพียงเท่านั้นนะครับผม Guild Knight เนี่ยก็เป็นเรื่องราวย่อยๆในโลกของ Monster Hunter นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นส่วนสำคัญอะไรที่มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องในโลกของในเกมนะฮะแต่ก็เป็นส่วนเสริมที่เยี่ยมยอดและลงตัวในเวอร์ชันต่างๆเช่นนิยายหรือว่ามังงะนะครับรวมไปจนถึง Monster Hunter Story นะครับก็ได้มีการแซมๆถึงเรื่องของเหล่า Guild Knight เอาไว้ด้วยซึ่งทำให้โลกของมอนฮันนั้นเนี่ยมีเสน่ห์และกลมกล่อมมากกว่าการที่จะเป็นเพียงแค่เกมล่าแย้เท่านั้นนะครับและแน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยช่องของเราก็ได้ทำเรื่องราวของโลกของ Monster Hunter มาอย่างมากมายชนิดว่าเจาะลึกกันแบบสุดๆนะครับซึ่งได้ทำเอาไว้หลายเรื่องมากเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบ Monster Hunter แล้วแล้วก็ก็จะรอช้าอยู่ใหญ่นะฮะรีบกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปของเราและวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
พี่พี่คลิปนี้ผมไม่ค่อยมีบทเลยอะ
นี่แกยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
อยู่ดิพี่
อ๋อเหรอเอาเป็นว่าคลิปหน้าแล้วแกค่อยออกแล้วกันนะ
เอออะไรวะพี่